สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น้องน้ำยังอยู่นะคะเพื่อนๆจ้า น้องน้ำยังอยู่ค่ะ แต่ว่าหวานมาเก็บมะกอกเล่นๆค่ะเพื่อนๆจ้าเต็มกระเป๋าเลย ลุยน้ำนะคะเพื่อนๆจ้า แต่ว่าน้องน้ำเขายังอยู่นะ นี่มันเจ็บไปให้ยายแล้วค่ะหวานเลยอยากเก็บมา อีกค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เต็มกระเป๋าเสื้อเลย <laughs> ไม่มีอะไรมาใส่จ้ะ เออลุยน้ำแล้วมันยังอยู่มันร่วงช่างมันเนาะเพื่อนๆเนาะ เออนะคะ <laughs> นะคะ เอาแค่สัก20 ลูกก็พอละ <laughs> เห็นไหมน้องน้ำยังอยู่ค่ะหวานลุยน้ำนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ น้องน้ำอ่ะ นะคะเพื่อนๆน้องน้ำยังอยู่นะคะโอ้ยุงก็มาอะไรกันนักนะ วัดค่ะ พาเพื่อนๆมาเลาะดูน้ำจ้ะเพื่อนๆจ้ะ หวานก็ลุยไปทั่วนั่นแหละค่ะเพื่อนๆไม่ได้ดำนะเขียวเฉยๆค่ะเพื่อนๆจ้ะ ใส่รองเท้าด้วยค่ะมันเลยติดๆขัดๆใส่มุมไหนก็โมทิ้งมุมนั้นจ้ะเพื่อนๆพอลุงเห็นพอลุงก็หยิบมาให้จ้ะเก็บมาให้ค่ะ นะ พอลุงเขาเห็นทิ้งอยู่มุมไหนพอลุงก็ตามเก็บไปให้ที่บ้านจ้ะเพื่อนๆจ้า เห็นไหมน้ำวัดนะคะนั่นน่ะ วัดนะคะ โอ้ น่ะอีกต้นหนึ่งอยู่น่ะมันเม็นออกลูกอยู่นั่นน่ะเพื่อนๆไหมคะหวานไม่อยากเดินไปมันลุกเห็นไหม กลัวค่ะเพื่อนๆจ้า ลุยน้ำค่ะเพื่อนๆ <laughs> นะคะเพื่อนๆไหม กุฏิหลวงพ่อค่ะ นี่ ไหมคะ หวานก็ได้รับแจก ถุงอะไรเนาะถุงยางชีพค่ะเพื่อนๆของตำรวจภูธรค่ะเขามาให้ มีมาม่ามีข้าวมีน้ำปลา แล้วก็ มีน้ำตาลน้ำปลามีอะไรนี่แหละค่ะหลายอย่าง มี โอ้ เยอะเนาะเพื่อนๆเนาะ ยังลุยไม่เลิกค่ะเพื่อนๆ <laughs> ชอบน้ำค่ะเพื่อนๆ อันเป็นคนชอบน้ำโอ้อันนี้รกเป็นดงเลยจ้ะเพื่อนๆจ้า นี่เป็นดงเลยค่ะโอ้ น่าจะนกค่ะจับหอยมากิน โอ้ผักบุ้งนะเพื่อนๆเห็นไหม เก็บผักบุ้งกันเนาะเพื่อนๆเนาะ เนี่ยเพื่อนๆหนานกินนะเนี่ยพ่อลุงก็กินเนี่ย นะคะเนี่ยหวานพาเพื่อนๆมาเก็บผักบุ้งนะคะเพื่อนๆไม่รู้ว่าสวัสดีเพื่อนๆหรือยังค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆถ้าหวานลืมนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆหวานพาเพื่อนๆมาเก็บผักบุ้งจ้าผักบุ้งงามงามวันนั้นหวานไปเก็บไปฝากห้องแถวจ้า เอาปลานิลให้เขา4 ตัวแล้วก็ผักบุ้งค่ะ ยายนู่นยายเขาก็มาจากต่างจังหวัด ทางไหนนออะไรนอ ร้อยเอ็ดมั้งจ้ะ นี่นะคะเพื่อนๆนะคะมันจะเก็บเท่านี้ละค่ะ โอ้เอาตื่มอีกจักหน่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ ที่หมุนนี่ไม่ได้หมุนอะไรนะเพื่อนๆ กลัวปิงค่ะ <laughs> กลัวค่ะเพื่อนๆไม่ใช่อะไรหรอกหวานกลัวจ้า นะคะเพื่อนๆยอดงามงาม เห็นไหมคะยอดอวบๆธรรมชาติค่ะแต่ว่ามันสีนี้นะคะเพื่อนๆวันนี้ นี่ผัดน้ำมันกินกับ ป่นปลา วันนี้พ่อลุงก็ได้ปลานะคะเพื่อนๆ ถ้ามีเพื่อนๆที่เปิดกล้องนี่ก็จะเห็นว่าพ่อลุงได้ปลาค่ะ นะคะเพื่อนๆนะขออนุญาตวางไว้นี่ก่อนนะแน่นนั่นไหมหวานจะมาหอบเอาค่ะเพื่อนๆนี่หวานกลัวจ้ะเพื่อนๆจ้า นะเสียงอวบๆดังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเลยนะคะเพื่อนๆติดชายน้ำค่ะเพื่อนๆจ้า เอาเก็บผักบุ้งไปให้ปลา เก็บเอาไปกินคนด้วยซะเลย <laughs> เนาะเพื่อนๆเนาะอุ๊ย เนี่ยค่ะเพื่อนๆอู้เป็นดงอยู่นะเพื่อนจ้าเห็นไหมคะเป็นดงอยู่ อ่านพอแล้วค่ะมันจะกินไม่หมด โอ้ผักบุ้งไหลหนี นะคะเพื่อนๆเยอะอยู่ นะคะ ปลาพะลุงก็ได้อยู่นี่ พอแล้วค่ะนี่ นะคะ เพื่อนๆเห็นผักบุ้งหวานนะคะ โอ้ย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะขอบคุณ เพื่อนๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจค่ะ กลัวค่ะ กลัวปลิงค่ะเพื่อนๆจ๋า นะคะ ไปอยู่มาอยู่อย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ ขึ้นมาบ้านแล้วจ้า เห็นไหม เห็นไหมคะ เก็บผักบุ้งมาเอาแต่พอกินนะคะเพื่อนๆ เอาแต่พอกินนะคะเพื่อนๆ นะคะ เป็นผักบุ้ง ผักบุ้งน้ำก่อยค่ะ กรอบๆนะคะ จะมาแช่น้ำเกลือมาล้าง ผักบุ้งธรรมชาติค่ะเพื่อนๆ เก็บมัน น้ำมันท่วมอะค่ะเพื่อนๆ ไหม ยอดอวบๆนะคะเพื่อนๆ จ้า อันไปเก็บบักกอก พาเพื่อนๆไปเก็บบักกอกน้ำ แล้วก็ไปเก็บผักบุ้งค่ะเพื่อนๆ พ่อลุงเขาก็ได้ปลามานะ เดี๋ยวหวานให้ดู เดี๋ยวหวานจ๋าให้ดูนะคะ หวานจ๋า พ่อลุงได้ปลาช่อนมาค่ะ นี่ ลุงเอาแขวนไว้ตรงเนี้ยค่ะเพื่อนๆ ไหม นี่ไหม เดี๋ยวหวานเอามาให้ดูนะคะเพื่อนๆ โอ้ย เห็นไหม เดี๋ยวพ่อลุง นี่พ่อลุงเขาไปเอามา เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหม นี่เห็นไหมคะ มันจะจับไม่ได้ค่ะ มันอยู่ในอันเนี้ย มันจะจับไม่ได้ ต้องให้พ่อลุงนะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ มันเป็นปลาช่อนค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆเห็นไหมเนาะ <laughs> ตลกเนาะเพื่อนๆเนาะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆจ๋า หวานจะลาเพื่อนๆไปแล้วค่ะ หวานก็ไร้สาระไปวันๆนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ไม่มีอะไรแล้วค่ะ อยู่ตามประสานี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ สวัสดีนะคะ งามๆอวบๆจ้าเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจ๋า หวานไปกับน้องพิงค์จ้า เอามาผัดน้ำมันกิน กินกับอะไรก็ไม่รู้ ต้องให้เพื่อนๆเห็นให้ได้ค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ พ่อลุงเขาไปเอากบยางไปตีมันมาค่ะ ไปตีแล้วมันคาบกบยางค่ะเพื่อนๆ